กุ้งพลอยสวยขึ้นทุกวันค่ะ ควงหนุ่มออกสื่อแล้ว ต้องบอกว่ากุ้งพลอยเริ่มต้นความรักอีกครั้งนะคะ โดยล่าสุดนี้หลายคนเองแห่คอมเมนต์กันเพียบว่าคนนี้ใช่คนใหม่หรือไม่ ไม่พลาดค่ะ จากอินสตาแกรมล่าสุดนี้ทางด้านของกุ้งพลอยได้โพสต์แคปชั่น ไม่ต้องตกใจแม่โสดนะวีจิ แม่บอกแล้วไงโสดตลอดชีวิต สรุปเคลียร์ชัดว่ายังโสดอยู่และยังยืนยันหนักหนาว่าจะโสดไปตลอดชีวิต หลังจากที่กุ้งพลอยเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นกับอดีตสามีอย่างหนุ่มศรราม เกี่ยวกับเรื่องเบอร์มือถือขึ้น ตอนนี้เรามีความรักใหม่แล้วคบกับพระเอกรุ่นน้องอย่างโบ๊ทจะบอกจริงหรือไม่โดยเธอก็ยืนยันว่าเป็นน้องเป็นน้องที่สนิทมากๆ และเรามีผู้จัดการคนเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอก็ขอเคลียร์ชัดว่า ยังไงเธอเองก็ยังขอเป็นโสดอยู่หนุ่มโบ๊ทเองก็บอกจริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของอายุนะ หนูเข้าใจว่ามุมมองของคนแต่ละคนแตกต่างกัน จะคิดว่าสร้างกระแสหรือว่าไม่สร้างกระแสไม่เป็นไร เราก็ต้องอยู่ต่อไป เรายังเป็นพี่น้องกัน คือเราเจอกันบ่อยแล้ว เราก็ลงคลิปเต้นต่างๆ ก็ไม่เคยลบนะ มีอันหนึ่งที่แท็กไปให้น้องว่า อายุมันไม่ได้สำคัญหรอก มันคือคำคม วันหนึ่ง ถ้าน้องไปเจอใคร อายุมันก็เป็นสิ่งไม่สำคัญ แค่เราคุยและเข้าใจกันก็พอ โบ๊ทบอกจริงๆ ผมไม่ได้ซีเรียสกับข่าวนี้ เพราะว่าการที่เรารู้จักกันสนิทกัน หรือปรึกษากันมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดครับ ยังเสิร์ฟความหวานกันต่อเนื่องค่ะ ด้วยความห่าง สิบสาม ปีไม่ใช่ปัญหา
I don't deny there's some strange
ยังไงก็คง ต้องรอติดตามสำหรับเรื่องราวนี้กันต่อไปแล้วค่ะ
evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.